รู้แล้วมาเล่าคลิปนี้เราอยู่กันที่หน้าโรงหนังนะฮะเดินมาเจอ standee อันนี้มันหลอนมากโอ้โหเป็นรองเท้าเด็กผู้หญิงนะด้วยความสงสัยนะฮะก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ใต้ผ้าเนี่ยมันจะหลอนอย่างที่เราเห็นข้างนอกหรือเปล่านะฮะเราก็เลยเดี๋ยวจะหาทางมาดูซิว่าอะไรมันอยู่ใต้ผ้านะ เดินมาแล้วก็แง้มตรงรูดูซิว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่าโอ้มองไปนี่มันก็เลือนลางเหมือนกันนะเนี่ย ลุ้นกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรอุ้ยเห็นแวบๆแล้วโอ้น่าจะเป็นหัวกะโหลกหรืออะไรสักอย่างนะแต่ก็เห็นไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวเรามาหาทางอื่นดูกันดีกว่าคนที่มาด้วยเขาบอกว่าก็เอามือถือแอบใส่เข้าไปสิอ่ะเราลองวิธีนี้กัน ค่อยๆใส่มือถือเข้าไปนะโอ้โหมีกระโปรงเด็กผู้หญิงใส่เข้าไปมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะสงสัยวิธีนี้อาจจะไม่ work นะฮะเดี๋ยวเราลองใหม่มันติดกระโปรงไปนิดนึงเอามือถือใส่เข้าไปนะคราวนี้ก็ส่องเข้าไปลึกๆหน่อยนะฮะเมื่อกี้ติดกระโปรงของเด็กผู้หญิงนะฮะจากคลิปน่ากลัวหลอนสยองขวัญมันจะกลายเป็นคลิปอื่นแทนนะอ่ะแหวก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 ไปเฮ้ยเห็นแล้ว โอ้โหเป็นแขนเลยอ่ะมันมีตัวจริงๆอยู่ตรงนี้นะโอ้โหน่ากลัวว่ะแต่มันก็ยังเห็นไม่ชัดนะเอ้ยเราลองฝั่งนี้มั่งดีกว่ามันเป็นมือนะไม่มีแสงไฟนะ ค่อยๆใส่มือถือใส่เข้าไปไม่ติดกระโปรงแล้วฮะ ค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเจอแขนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหจากความหลอนกลายเป็นหุ่นฝรั่งแบบนี้มันไม่หลอนแล้วอะ <laughs> โอ้ยรู้แล้วฮะว่าอะไรอยู่ใต้ผ้านะโอ้มองข้างนอกนี่หลอนกว่านะอะไรที่มันเป็นความลับก็ให้มันเป็นความลับต่อไปน่าค้นหามากกว่านะรู้แล้วมาเล่าคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะได้คำตอบแล้วสวัสดีจ้า